เมื่อนั้นมิจฉาทิฏฐิก็อ่อนแรงลงไปแล้วครับพ่อแม่พี่น้องครับ แต่เราก็ต้องยอมรับครับพ่อแม่พี่น้องว่า ในขณะนี้ ยังมีพ่อแม่พี่น้องประชาชนจำนวนหนึ่ง ซึ่งตกเป็นเหยื่อ แผนการตลาด ตกเป็นเหยื่อแผนโฆษณาชวนเชื่อ ของ รัฐบาลมิจฉาทิฏฐิ ของ บรรดากองโจร ที่อ้างตนเป็นรัฐบาล ทำการ แฉไฉ บิดเบือนข้อมูลข่าวสารอยู่ต่างๆนานา การตั้งสัตยาธิษฐาน การภาวนาว่าจะตั้งมั่นอยู่ในความจริง จึงไม่ใช่การมารวมตัวอยู่เฉยๆ แต่มันก็คือการที่จะ ผ่าวงล้อม ฝ่าวงล้อม ของการสื่อสารระหว่างประชาชน ที่ถูกครอบงำอยู่ด้วยมิจฉาทิฏฐินี้ให้ไปสู่สัมมาทิฏฐิจึงต้องแสดงออกด้วยการกระทำด้วยการติดต่อด้วยการส่งข่าวด้วยการกระจายข้อมูลข่าวสารให้พี่น้องประชาชนจำนวนมากที่สุดมาประจักษ์แจ้งในความจริงและร่วมใจกันตั้งใจมั่นที่จะให้ความดีและความจริง มันเป็นอำนาจที่เปลี่ยนแปลงรัฐบาลได้พ่อแม่พี่น้อง นอกจากนั้นแล้ว สิ่งที่พ่อแม่พี่น้อง เรียกร้องคือการปฏิรูป การปฏิรูปนี้ มันจะเกิดผลขึ้นได้ ก็ต่อเมื่อ มันเปลี่ยนแปลงทัศนคติ เปลี่ยนแปลงมิจฉาทิฏฐิไปสู่สัมมาทิฏฐิได้อย่างจริงจัง การเปลี่ยนแปลงความเข้าใจหลงผิด บิดเบือนให้ไปสู่ความจริงความประจักษ์แจ้ง ยึดมั่นในความดี จึงเป็นภารกิจ ที่สำคัญอย่างยิ่ง และต้องแสดงออกในกระบวนการเลือกตั้งที่จะมีขึ้นในวันข้างหน้า การที่จะต้องมีการเลือกตั้งนั้น มันต้องมีอย่างแน่นอนแต่ จะมีการเลือกตั้งได้ ก็ภายใต้กติกาว่า ทุกคนจะสามารถ เข้าถึงความจริงปลดตนเองจากการบิดเบือน มีอิสระเสรีในการแสดงความคิดเห็นในการติดต่อสื่อสารถึงกันอย่างแท้จริงครับพ่อแม่พี่น้อง ด้วยเหตุนี้ การตั้งสัตยาธิษฐานจึงมีความสำคัญอย่างยิ่ง คือการแผ่ออกของเจตจำนงอันแน่วแน่ของพ่อแม่พี่น้องประชาชน ให้กลายเป็นพลัง ทั่วทั้งแผ่นดิน ที่จะแสดงเจตจำนงออกมาว่าการปกครองแผ่นดิน ต้องตั้งอยู่ในสัจจะ ตั้งอยู่ในการทำรงมั่นในผลประโยชน์ของปวงชนอย่างแท้จริงไม่ใช่บิดเบือนช่อฉนแสวงหาประโยชน์ใส่ตัวหรือใส่ครอบครัวบางครอบครัวเท่านั้นครับพ่อแม่พี่น้อง ถ้าหากว่าพ่อแม่พี่น้องติดตามการเมืองไทยมาในรอบสามสิบปีนี้ เราจะพบความจริงข้อหนึ่งว่า การเมืองไทย การเข้าสู่ อำนาจรัฐบาล การเข้าเป็นสภาผู้แทนราษฎร ล้วนแล้วแต่ตกอยู่ภายในการครอบงำ ตกอยู่ในกับดัก ของทัศนคติที่เป็นมิจฉาทิฏฐิครับพ่อแม่พี่น้อง เราจะเห็นได้ จากการที่ มีการสร้างทัศนคติขึ้นมา ว่า โกงเก่งมันดีกว่าเรียนเก่งจนเดี๋ยวนี้เยาวชนของเราจำนวนไม่น้อยถ้าไปถามเขาถามว่าระหว่างโกงเก่งกับเรียนเก่งใครจะประสบความสำเร็จก่อนกันพ่อแม่พี่น้องจะได้ยินคำตอบที่น่าตกใจว่าโกงเก่งจะประสบความสำเร็จดีกว่าอันนี้ต้องขจัดให้สิ้นหมดไปครับพ่อแม่พี่น้อง ปัญหา ของระบบการเมืองของเราก็คือ การที่ ระบอบนายทุนทุจริตประสบความสำเร็จ ในการครอบงำ กระบวนการนิติบัญญัติ และระบบราชการ ด้วยการเข้าไปเปลี่ยนแปลงกฎเกณฑ์ เข้าไปหาทาง แสวงหาเครือข่าย ใช้วิธีชักจูงด้วยการให้อามิสสินจ้าง จนทำให้ ระบบ วางกฎเกณฑ์ระบบจัดการอำนาจจัดสรรผลประโยชน์ ถูกบิดเบือนไป เปิดช่องให้ ข้าราชการ ซึ่ง ควรจะตั้งมั่น อยู่ในสัมมาทิฏฐิ ถูก ทำให้กลายเป็นพวกที่ ฝากตัว ฝังตัว อาศัยรากเหง้าของการแสวงหาประโยชน์โดยทุจริตประพฤติมิชอบต่างๆมาทำหน้าที่สำคัญสำคัญในบ้านเมือง มาทำหน้าที่ในการวางระบบ ออกแบบจัดหางบประมาณหาวิธีหลีกเลี่ยงการตรวจสอบ ล้วนแล้วแต่เป็นไปเพื่อแสวงหาผลประโยชน์ในทางทุจริต อย่างมีโครงการ อย่างมีแผน ต่อเนื่องระยะยาวทำให้ระบบราชการกลายเป็นสถาบันที่แทนที่จะดำรงอยู่เพื่อรักษาประโยชน์ของประชาชนกลับกลายถูกใช้ไปเป็นสถาบันรักษาอำนาจของโจรช่อฉนทุจริตที่อ้างตนเป็นรัฐบาลอยู่ทุกวันนี้ครับพ่อแม่พี่น้อง การตั้งสัตยาธิษฐานจึงต้อง ร่วมมือกับข้าราชการ ที่ยังเห็นดีเห็นงาม ว่าจะต้องปรับเปลี่ยนระบบราชการให้ตั้งอยู่บนความดีความจริงและความกล้าหาญที่จะรักษาความถูกต้องไว้ให้ได้ เพราะฉะนั้น การมารวมตัวกันของมวลมหาประชาชน ที่เนืองแน่นเป็นปึกแผ่นมันจึงจะแผ่ออกไปแสดงให้ประจักษ์แจ้งแก่ใจของบรรดาประชาชนคนไทยและพี่น้องข้าราชการที่ยังรักความถูกต้องที่จะกล้าต่อสู้กล้าเอาชนะกับระบบช่อฉนนี้ครับพ่อแม่พี่น้อง เราเรียนรู้มาว่า โครงการขนาดใหญ่ โครงการที่มีงบประมาณจำนวนมาก แทนที่จะเป็น โครงการที่ก่อให้เกิดประโยชน์กับประชาชน กลับกลายเป็นว่าเป็นโครงการที่ข้าราชการผู้ใหญ่ ข้าราชการที่เป็น คนสำคัญสำคัญในระบบราชการ ไปร่วมกันแสวงหาประโยชน์ร่วมกับนักการเมือง ตัวอย่างที่ท่านทั้งหลายได้เห็นตัวอย่างที่ประจักษ์อยู่แล้วก็คือการที่นักการเมืองส่งบุคคลไปนั่งอยู่ใน ตำแหน่งกรรมการสำคัญสำคัญของรัฐวิสาหกิจโดยที่บุคคลเหล่านั้นไม่ได้ก่อให้เกิดประโยชน์อะไรแก่ส่วนรวมขึ้นมาเลยเป็นแต่เพียงการแสวงหาประโยชน์การรับผลตอบแทนกับการที่ ร่วมมือร่วมใจกับนักการเมืองเอื้อประโยชน์ให้นักการเมือง จนทำให้การทุจริตการฉ้อฉลมันปรากฏไปทั่วตัวอย่างที่ศาลเพิ่งจะตัดสินไปเมื่อไม่นานมานี้แล้วก็กระทบกระเทือนต่อมาถึงคนรุ่นต่อๆไปก็เห็นได้ จากกรณีทุจริตรถดับเพลิงเรือดับเพลิงกรณีทุจริตคลองด่านกรณีทุจริตสนามบินกรณีทุจริตโครงการจำนำข้าวกรณีทุจริตในโครงการแก้ปัญหาเรื่องน้ำโครงการแสนล้านต่างๆโครงการล้านล้านหรือหลายล้านที่จะสร้างหนี้สร้างสินให้กับประเทศชาติมันจะไม่มีทางเป็นไปได้ถ้าหากว่าข้าราชการยังคงตั้งมั่นอยู่ในความถูกต้องร่วมกันคัดค้านร่วมกันระงับร่วมกันทำให้สิ่งที่เป็นความทุจริตเหล่านี้มันเป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราต้องตั้งสัตยาธิษฐานเรียกร้องให้ระบบราชการทั้งระบบฟื้นคืนกลับมาสู่ความดีครับพ่อแม่พี่น้อง เรื่องที่กลายเป็น ความทุกข์ยากเดือดร้อน ถึงขนาดทั่วโลก คือโครงการทุจริตขนาดใหญ่ของโลกไม่ว่าจะเป็นการดำเนินกิจการเอนรอน ที่เกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกา หรือกรณีซับไพรม์ ซึ่งกลายเป็นกรณีทุจริตที่ทำให้เกิดการล้มละลายระเนระนาดไปทั่วโลกและทำให้เกิดวิกฤตทางเศรษฐกิจขึ้นทั่วโลกนั้น ล้วนแล้วแต่เกิดจากการที่ ระบบการเมืองของบางประเทศหรือในหลายๆประเทศ ไม่สามารถตั้งอยู่ในสัตยาธิษฐานของตน ปล่อยให้นักการเมืองข้าราชการนายทุนพ่อค้าร่วมกันแสวงหาประโยชน์จากระบบการเมืองช่อฉนแสวงหาประโยชน์เข้าสู่ตนเองโดยทุจริตจนกระทั่งประชาชนเดือดร้อนไปทั่วโลก ไม่เพียงแต่เราจะต้องทำให้ ปรากฏเห็นชัดในประเทศไทยแต่การตั้งสัตยาธิษฐานนี้จะแผ่ออกไปให้พี่น้องประชาชนทั่วโลกเห็นและร่วมมือกันตอบต่อไปด้วยครับพ่อแม่พี่น้อง สิ่งหนึ่ง ซึ่งจะต้องขจัดไป ก็คือการที่มี ทัศนคติ ที่เกิดจากอคติครอบงำ เพราะเหตุที่ เกิดความอ่อนแอในทางสัมมาทิฏฐิ อย่างกว้างขวาง เพราะเหตุที่ สื่อสารมวลชนของเรา อ่อนแอ เพราะเหตุที่ปัญญาชนของเราอ่อนแอ เพราะเหตุที่ ความรู้สึกนึกคิดในอดีตของพ่อแม่พี่น้องจำนวนหนึ่งเคยสยบยอมปล่อยให้คนชั่วสามารถที่จะแสดงอำนาจครอบงำได้ สิ่งเหล่านี้จะต้องขจัดให้หมดไป ทำให้มันสิ้นซากไปทำให้คนชั่วไม่สามารถจะโงหัวขึ้นมาได้ และการที่จะขจัดสิ่งเหล่านี้ไป ไม่ใช่เป็นแต่เพียงการขจัดคนบางคนเท่านั้นซึ่งแน่นอนคนบางคนต้องถูกลงโทษแต่ปัญหาไม่ได้อยู่ที่คนบางคนปัญหาอยู่ที่ความคิดเห็นในสังคมจะต้องกลับมาตั้งอยู่บนหลักความดีความจริงและความถูกต้องโดยเร็วและเราต้องทำให้เกิดขึ้นด้วยอำนาจของการตั้งสัตยาธิษฐานของพี่น้องประชาชนครับ เพราะปัญหาที่มันเกิดขึ้นในประเทศไทยในขณะนี้ มันก็เกิดขึ้นในทุกหนทุกแห่ง ในหลายแห่ง เป็นสิ่งที่ประชาชน และผู้มีปัญญาทั้งหลายเริ่มตั้งคำถามว่า เหตุใด ระบอบประชาธิปไตยซึ่งเป็นระบอบที่ถือเอาเสียงข้างมาก เป็นเครื่องตัดสินในการเลือกรัฐบาลนั้น จึงไม่ทำงานในหลายประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศที่กำลังพัฒนาหรือด้อยพัฒนา เหตุที่เป็นอย่างนี้ก็เพราะว่าระบอบประชาธิปไตยตั้งอยู่อย่างโดดๆไม่ได้ระบอบประชาธิปไตยต้องตั้งอยู่บนสัมมาทิฏฐิครับพ่อแม่พี่น้อง และการเกิดมิจฉาทิฏฐิก็ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงเพราะคนบางคน ที่ชั่วร้าย หรือตระกูลบางตระกูล ที่มีมิจฉาทิฏฐิเท่านั้น คนบางคน หรือตระกูลบางตระกูลนั้นเป็นแต่เพียงตัวอย่างที่หากไม่ขจัดต่อไปก็จะยิ่งแพร่โรคร้ายนี้จนทำให้สังคมทั้งสังคมล่มจนการแก้ปัญหาไม่เพียงแต่ขจัดคนบางคนตระกูลบางตระกูล วิธีที่จะแก้ปัญหาคือทำให้ทัศนคติของสังคมทั้งสังคมเปลี่ยนไปให้สิ่งที่มันฝากฝังอยู่ในรากเหง้าทางความคิดที่เป็นอคติที่เป็นมิจฉาทิฏฐิเปลี่ยนแปลงไป และการกระทำเช่นนั้นต้องทำอย่างกว้างขวางทั่วถึงด้วยจิตใจแน่วแน่ของพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่แสดงเจตจำนงร่วมกันครับพ่อแม่พี่น้อง